สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทย Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ รัฐบาลทหารไทยโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม รวมทั้งกสทช หรือว่าคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ ก็มีการกำหนดเส้นตายกับบริษัท Facebook นะครับว่าจะต้องลบข้อมูลที่มีความผิดหรือว่าที่ผิดกฎหมายไทยจำนวน 131 URL นะครับจากทั้งหมด 309 URL ภายในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ ซึ่งหากบริษัท Facebook ยังคงเพิกเฉยไม่ดำเนินการภายในระยะเวลาดังกล่าว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยก็จะมีการดำเนินการฟ้องร้องบริษัท Facebook ในทันทีนะครับ รวมทั้งจะมีการขอหมายศาลเพื่อที่จะเข้าไปตรวจค้นสำนักงาน Facebook ในประเทศไทยด้วย ซึ่งข้อมูลที่ผิดกฎหมายไทยใน Facebook นั้นจากการเปิดเผยของผู้อำนวยการศูนย์ไซเบอร์กองทัพบกนะครับระบุว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เกี่ยวกับการละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ซึ่งจากการรวบรวมตั้งแต่เดือนตุลาคมจนกระทั่งถึงพฤษภาคมในปีนี้นะครับพบว่ามีจำนวน 820 รายการ ในจำนวนนี้พบใน Facebook 365 รายการ ใน YouTube 450 รายการ และใน Twitter อีก 5 รายการนะครับ รวมทั้งที่ผ่านมานั้นศาลก็ได้มีคำสั่งให้ปิดเว็บไซต์ที่หมิ่นสถาบันไปแล้วกว่า 6,000 รายการ และอีกจำนวน 600 รายการที่อยู่ระหว่างการดำเนินการเข้ารหัสเพื่อที่จะระงับการเผยแพร่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้เจ้าของบัญชี Facebook อย่างน้อย 7 คนนะครับที่มีการแชร์ภาพพระอิริยาบถส่วนพระองค์ของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ถูกจับกุมด้วยข้อหา 112 ไปแล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ศาลก็ไม่ยอมให้มีการประกันตัว เพราะถือว่ามีความผิดร้ายแรงและมีอัตราโทษที่ค่อนข้างสูง คงจำกันได้นะครับ ก่อนหน้านี้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมของไทยก็ได้มีการอ้างคำสั่งศาลห้ามประชาชนติดตามหรือว่าติดต่อหรือเผยแพร่นะครับ ข้อมูลที่นำเสนอผ่าน Facebook ของบุคคล 3 ท่านด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล ซึ่งขณะนี้ลี้ภัยการเมืองอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะครับ คนต่อมาคือนายแอนดรูมาเชล สื่อมวลชนอิสระของชาวอังกฤษ และอาจารย์ปวินชัชวาลพงษ์พันธ์นะครับ ซึ่งข่าวนี้ก็ได้รับความสนใจไปทั่วโลกทีเดียว วันนี้เราจะมาพูดคุยกับ1ใน 3 บุคคลต้องห้าม หรือเรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่รัฐบาลทหารไทยนั้นต้องการตัวมากที่สุดก็ว่าได้นะครับ จะพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ปวินชัชวาลพงษ์พันธ์นะครับ อาจารย์ประจำศูนย์ศึกษาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่น อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ที่ให้โอกาสพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง อาจารย์ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ เมื่อกลายเป็นบุคคลต้องห้าม
ดังขึ้นเยอะเลยเนี่ยนะ
<laughs> ครับ
ไปไหนมีคนทักนะครับแล้วก็อันนี้ไม่ได้พูดเล่นพูดจริงคือเนื่องจากมันมีข่าวออกไปมากนะครับโดยเฉพาะไม่ใช่แค่ข่าวในประเทศไทยเท่านั้นแต่มันข่าวไปสู่
ครับ อืม ใช่ครับ
แวดวง สื่อระหว่างประเทศด้วยนะครับรวมถึงสื่อต่างชาติเองเนี่ยก็ติดต่อผมมาขอสัมภาษณ์เนี่ยมันเลยทำให้เรื่องเนี่ยมันตีความไปมากกว่านั้น
อือฮึ อืมครับ
ฮะคือมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากทีเดียว
ครับ
เพราะว่าของตรงเนี่ยถ้าเรื่องที่มันไม่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากอยู่แล้วเพราะว่า
อือฮึ อือฮึ
ผมไม่เคยได้ยินว่ามีใครเนี่ยถูกกลายเป็นผู้ต้องห้ามนะครับออนไลน์
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรื่องเกิดขึ้นกับผมเนี่ยแล้วก็เมื่อผมได้คุยกับหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่นะครับอย่างของที่สหรัฐอเมริกานะครับที่ Washington Post เนี่ย
อือฮึ
ทันทีเลยนะครับบก.ของ Washington Post เนี่ยอยากลงเรื่องนี้แล้วก็ขอให้ผมเขียนบทความเรื่องนี้เพราะว่าบก.เองเขาก็บอกผมว่าเขาไม่เคยได้ยินนะครับ <laughs> ว่าขนาดประเทศที่มันร้ายมากๆในเรื่องเกี่ยวกับการปิดกั้นการแสดงความเห็นนะครับ
อืม
ของประชาชนอย่าง
อือฮึ
จีนนะครับหรือว่าอย่างอิหร่านหรือว่าอย่างเกาหลีเหนือเนี่ยมันก็ยังไม่มีกรณีของการแบนผู้ใดนะครับออนไลน์เพราะฉะนั้นผมอาจจะเรียกว่าเป็นเคสแรกๆของโลกก็ได้
อืม อืม
มันเลยทำให้เรื่องนี้มันเป็นที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็อย่างที่ผมคุณจอไปว่ามันก็มีการเสนอไปทั่วโลกนะฮะผล
อือฮึ อือฮึ ครับ
เบื้องต้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างบวกอย่างที่ผมพูดไปนะมันทำให้ผมดังขึ้นไม่เพียงแต่แค่นั้นนะครับมันกลายเป็นการสวนกระแสคือแทนรัฐไทยเนี่ยต้องการจะให้
อืม
ผู้ใช้ โซเชียลมีเดียในเมืองไทยเนี่ยเลิกติดตามผมเนี่ยนะครับมันกลับทำให้คนในจำนวนหนึ่งติดตามผมมากขึ้นด้วยซ้ำ
อือฮึ อืมครับ
นะฮะ มีการยอดนี่นะครับว่าก่อนกับหลังประกาศที่ออกมานะครับจากกระทรวงดิจิทัลเนี่ยมีคนตามผมเพิ่มมากขึ้น 2,000 คนนะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจครับ
อ๋อครับ อืม ขณะเดียวกันอาจารย์เองก็มีบทความมีการให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศอยู่บ่อยครั้งมากเหมือนกันคือถี่มากขึ้นหลังจากที่ประกาศถูกประกาศเป็นบุคคลต้องห้ามของไทยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับอย่างที่ผมบอกก็คือว่านอกจากว่ามันจะมาในรูปของการถูกสัมภาษณ์นะครับจากสื่อต่างประเทศเพราะว่าเขาสนใจภาษาอังกฤษนั่นคือเขา
อือฮึ
curious มากๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมรัฐไทยมันถึง
อืม
desperate หรือว่ากระเสือกกระสนเหลือเกินนะครับที่ต้องการที่จะบล็อกนะครับบุคคลทั้ง3คนนี้มันเกิดอะไรขึ้นในเมืองไทยหรือเปล่าครับอีกอันนึงก็คือมาจากส่วนตัวผมเองก็คือผมเองก็ยังคงที่จะเขียนบทความ
อืม อืม อือฮึ
ในภาษาอังกฤษต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับ จุดยืนของตัวผมเองนะครับรวมถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายในประเทศแล้วก็
อือฮึ
เสนอข้อวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับนโยบายอันนี้ของรัฐบาลไทยครับ
อืมครับต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นไหมครับอาจารย์ในการเขียนบทความหรือการสัมภาษณ์
ผมคิดผมเลยจุดนั้นไปแล้วนะฮะคุณจอก็อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีว่าผมยังมีอะไรต้องระวังอีกไหมนะฮะ
อะฮะ ครับ อือฮึ
ผมก็ข้อระวังข้อเดียวของผมเนี่ยซึ่งผมก็ คงยังสามารถทำได้ดีอยู่คือ
อือฮึ
ผมคงต้อง จำกัดให้มันอยู่ในขอบเขตการวิจารณ์แบบวิชาการนะครับ
อืม
ไอ้เรื่องที่จะมีการพูดเล่นอะไรก็ตามเนี่ยมันคงไม่เลยเถิดไปมากไกลกว่าไปเป็นการดูหมิ่น นะฮะดูหมิ่นคือในเชิงดูหมิ่นแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์แต่ถ้าจะถูกตีความเป็นการดูหมิ่นเนี่ยผมคงช่วยอะไรไม่ได้
อืม
นะฮะในการตอบคำถามคุณจองคือว่าสำหรับผมเองเนี่ยผมคงไม่มีสิ่งกีดขวางอะไรทั้งสิ้นจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
อืม
จริงๆแล้วผมก็ไม่เคยมีหรอกนะ <laughs> เรื่องสิ่งกีดขวางผมคิดว่าผมเป็นนักวิชาการที่ผมซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพของตัวผมเองสิ่งที่ผมเห็นนะครับสิ่งที่ผมต้องการวิเคราะห์วิจารณ์สิ่งที่ผมเห็นว่ามันไม่ถูกต้องผมก็ยังพูดแล้วก็ยังวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ต่อไปเพียงแต่สมัยนี้เนี่ยถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าภัยมันอาจจะเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่ายังถูกตามล้างตามรังควานอยู่เนี่ยแต่เนื่องจากว่าในช่วงตั้งแต่เปลี่ยนรัชสมัยที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลักฐานมันมี material ให้ผมเขียนเยอะมากขึ้น
อืม อืม
คุณจอมเข้าใจนะคือก่อนหน้านี้มันอาจจะมีไม่มากนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีหลักฐานออกมามากขึ้นมันมีคลิปออกมามากขึ้นมันมีรูปออกมามากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยมันออกมาเอง
ครับ อืม
ผมได้เอามาใช้ส่วนนี้ได้เอามาใช้ในการเขียนบทความวิเคราะห์เนี่ยซึ่งทำให้มันเขียนแล้วมันทำให้ หลักวิเคราะห์ของเรามันแน่นมากขึ้นเพราะเรามีข้อมูลมากขึ้น
อืม
ครับ
ครับครับอาจารย์การที่มีการใช้ กฎหมายที่ค่อนข้างจะเข้มงวดแบบนี้มากขึ้นเพื่อจะปกป้องสถาบันเนี่ย มันสะท้อนอะไร ในสถาบันกษัตริย์ไทยตอนนี้ครับอาจารย์ครับ
มันสะท้อนว่าเขากำลังพ่ายแพ้
อืม
กับสงครามการต่อสู้ในเรื่องเกี่ยวกับการแย่งชิงข้อมูล การแย่งชิงพื้นที่ในการสื่อสารกับประชาชน
อืม อืม
นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเขียนอย่างที่ผมก็ให้สัมภาษณ์หรือว่าเขียนใน Facebook อะไรก็ตามเนี่ยก่อนหน้านี้คืออันนี้มันเป็นหลักธรรมชาติมากคุณจอมคือถ้าเกิดรัฐไทยเนี่ยมีความมั่นคงในระดับหนึ่ง
อืม
ถ้าสถาบันกษัตริย์ความเข้มแข็งในระดับหนึ่งเนี่ย เขาไม่กลัวมากหรอกว่าคนจะพูดถึงเขาว่าอย่างไร
อืม
นะฮะอันนี้เปรียบเทียบได้กับว่ากรณีอย่างที่มันเปิดเสรีไปเลยนะครับอย่างประเทศตะวันตกที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ของเขาเนี่ยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างเข้มงวดนะฮะเขาไม่แคร์หรอกว่าประชาชนเนี่ยจะวิพากษ์วิจารณ์เขามากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ
และรู้ว่าประชาชนเนี่ยก็มี limit ในการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะฮะ หมายถึงว่าเมื่อสถาบันกษัตริย์ยอมเปิดตัวเองให้มีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วเนี่ยมันคงต้องวิพากษ์วิจารณ์ในครรลองของกฎหมายนะครับ ซึ่งมันผมว่ามันเป็นการ win-win ทั้งสองฝ่าย win-win ในแง่ของสถาบันกษัตริย์เองที่มีความโปร่งใสมากขึ้นมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้นนะครับ win-win ในแง่ของสาธารณชนที่มีโอกาสในการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของสถาบันกษัตริย์มากขึ้นนะผมคิดว่าผมก็จุดนี้เนี่ยต่างชาติเนี่ยได้ก้าวข้ามไปสำเร็จแล้วคือ มีความเข้มแข็งพอสมควรเพราะฉะนั้นการถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยจากสาธารณชนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของเราต่างหากที่ยังก้าวไปไม่พ้น เมื่อก้าวไปไม่พ้นแล้วเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาสถาบันกษัตริย์เนี่ยมันไม่มีความโปร่งใสนะครับทุกๆในหลายๆเรื่องจึงออกกฎหมายอย่างกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ 112 เนี่ยมันเป็นตัวเป็นกรอบคุ้มกัน
อืม ครับ
แต่มันไม่ได้หรอกครับคือถ้าเกิดเราพูดถึงประเทศไทย 30-40 ปีที่แล้วที่ช่องทางในการสื่อสารเนี่ยกับประชาชนเนี่ยมันมีอยู่ช่องทางเดียวหรือ2ช่องทาง
อืม
นะครับเช่นโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์วิทยุซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันถูกมองว่าเป็น mainstream media ก็คือเป็นสื่อมวลชนกระแสหลักซึ่งมันสามารถควบคุมได้ในสมัยก่อนนะฮะ
อืม กระแสหลัก อืม อืม
และสามารถที่จะให้ข้อมูลแบบว่าเป็น one way คือทางเดียวจากข้างบนลงล่างได้ข้างล่างไม่มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งได้เนี่ยโอเคอาจจะทำได้เมื่อ
อืม
30-40 ปีที่แล้วแต่ตอนนี้เราเคลื่อนย้ายมาสู่ยุคดิจิตอลแล้ว
อืม
กระทรวงดิจิทัลเองก็ควรจะต้องจำใส่กะโหลกเอาไว้นะ
อืม
พูดจริงๆคือทุกตอนนี้เนี่ยสมรภูมิการต่อสู้ทางด้านข้อมูลมันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
คุณเอา112มาใช้ได้ในแค่จุดเดียวเท่านั้นคุณปิดไป400เว็บไซต์500เว็บไซต์พรุ่งนี้เปิดอีกพันยังได้
อืม
บล็อกเว็บไซต์ใครเนี่ยนะฮะมันมีวิธี unblock ได้
อืม
ผมอยู่ต่างประเทศเนี่ยผมไม่อยู่เข้าข่ายของการถูกบล็อกด้วยซ้ำ แล้วเขาจะมาบล็อกผมได้อย่างไรนะคะในเมื่อสิ่งที่ผมคิดเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา
อืม อืมครับ
นะผมว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากซึ่ง ตอบคำถามคุณจอมคือมันสะท้อนอะไรมันสะท้อนถึงความอ่อนแอลงอย่างมาก
อืม
นะครับทั้งฝ่ายของภาครัฐเองแล้วก็ในฝ่ายของสถาบันพระมหากษัตริย์เอง
อืม
ครับ
ครับเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าข้อมูล มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ มีประเด็นไหนมีข้อมูลใดที่อาจารย์เตรียมที่จะมีการพูดถึงหรือมีการวิพากษ์วิจารณ์หรือมีการนำเสนอในส่วนของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยในเวลานี้ไหมครับ ที่น่าสนใจครับ
คือมันก็มีเรื่องน่าสนใจเยอะแยะมากนะฮะแล้วก็อย่างเรื่องเกี่ยวกับ อย่างที่รู้อยู่ว่ากษัตริย์องค์ใหม่นี่ก็ได้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่
อืม
ประเทศเยอรมันนะฮะ
ครับ
จริงๆผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มที่ไปค้นหาข้อมูล
อืม
กษัตริย์องค์ใหม่ที่เยอรมันเลยแล้วจริงๆผมก็ไม่อยากรู้ด้วยฮะนอกจากว่าข้อมูลเหล่านั้นมันออกมาเป็นข้อมูลสาธารณะแล้ว
อืม
ผมอาจจะหยิบมาใช้ได้บ้างนะครับแต่ก็ส่วนใครจะทำอะไรอย่างไรก็ตามเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่เป็นประเด็นของผม
อืม
ผมจะพูดว่าอะไรผมจะพูดว่าอาจถึงแม้แต่เรื่องเกี่ยวกับคลิปที่ออกมาเนี่ยนะฮะซึ่งผมก็เพิ่งเขียนไปแล้วว่า
ครับ อืม
มันก็เป็นหลักฐานอันชิ้นหนึ่งที่ดีนะครับที่ชี้ถึงพฤติกรรมของกษัตริย์องค์ใหม่นะครับ เรื่องเกี่ยวกับว่าภาพลักษณ์ของกษัตริย์องค์ใหม่ด้วย
อืม
นะซึ่งผมเนี่ยไม่มีความสนใจบอกตรงในแง่ที่ว่าจะต้องเอาคลิปเนี่ยมาแชร์ใหม่อีกทีหนึ่งใครจะแชร์ก็แชร์ไปเพราะสำหรับผมเนี่ยง่ายๆเลยผมไม่อยากแชร์เพราะมัน bad taste เท่านั้นแหละฮะ
อืม
เอาล่ะแต่เรื่องที่คิดว่าจะเขียนอะไรต่อไปมันมีเรื่องที่ทำอีกเยอะมากนะครับคือ ถ้าเอาเรื่องเป็นซีเรียสมากๆเลยนะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับการจัดสรรแบ่งอำนาจนะครับภายในประเทศไทยนะฮะซึ่งมี สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญอะไรก็ตามเพื่อเป็นการที่จะดึงอำนาจกลับสู่สถาบันพระมหากษัตริย์มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจที่ควรจะเขียนออกมาซึ่งผมเชื่อว่าอาจารย์ศักดิ์เนี่ยได้เขียนไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับผมยังคิดอยู่ว่าเขียนจากมุมไหนดีนะครับอันที่สองเนี่ยซึ่งผมคิดว่าเป็นอันที่
อืม ครับ อืม
น่าสนใจเช่นเดียวกันนะผมอยากรู้เกี่ยวกับ วังทวีวัฒนานะฮะซึ่งผมก็ได้มีเขียนผมได้เขียนแตะไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับว่าเอ๊ะมันมีอะไรเกิดขึ้นในนั้นนะครับมีการพูดถึงว่ามีการสร้างคุกแล้วนะครับได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ด้วยซ้ำนะครับ
อืม
นู่นนี่นั่นก็กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ถ้าเกิดมีข้อมูลพอเนี่ยก็อาจจะอยากเขียนออกมาเหมือนกันน่าสนใจ
อืมครับ
อันที่สามเป็นอันที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นผมคิดว่าเรื่องเกี่ยวกับ ภาพลักษณ์ของกษัตริย์องค์ใหม่นะครับต่อสายตาต่างประเทศ
อืม
ซึ่งอันนี้ยังไม่มีใครพูดถึงเท่าไหร่ส่วนที่ยังไม่มีคนพูดถึงเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยกษัตริย์องค์ใหม่เนี่ยแม้จะได้ขึ้นครองราชย์อย่างเป็นทางการทางถูกต้องตามกฎหมายไปแล้วเนี่ยแต่ผมคิดว่ามันยังไม่มีพระราชพิธีอย่างเป็นทางการนะครับ ก็คงอาจต้องรอให้ถึงจุดนั้นหลังจากจุดนั้นปุ๊บเนี่ยตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยครับราชประเพณีแล้วเนี่ยกษัตริย์องค์ใหม่อาจจะต้องเดินทางเยือนประเทศต่างๆนะครับเพื่อจะเป็นการเหมือนกับเป็นการไปแนะนำตัวว่าเป็นกษัตริย์ใหม่นะครับเป็นเรียกว่าเป็น
อืม
introductory tour นะฮะซึ่งในยุคของในหลวงภูมิพลเนี่ยก็ท่านก็ทรงได้ทำหลายประเทศเลยทีเดียว จากจุดนั้นเนี่ยเราสามารถจะวัดได้ว่าต่างชาติเนี่ยมองกษัตริย์องค์ใหม่ว่าอย่างไรนะฮะซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญมันเป็นเรื่องสำคัญที่ผมอยากจะศึกษาต่อเพราะว่าต่างชาติกษัตริย์องค์ใหม่อย่างไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการให้การสนับสนุนการให้ความชอบธรรมหรือไม่ให้ความชอบธรรมก็ได้
อืม
นะฮะซึ่งมันอาจจะนำไปสู่การสร้างความเข้มแข็งหรือสร้างความอ่อนแอให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยซึ่งอันนี้เป็นอันที่อยากทำแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำคงต้องรออีกนิดนึงครับ
อืม อืม ครับครับในส่วนของต่างชาติโดยเฉพาะสื่อต่างชาติเองเนี่ยเขา มีมุมไหนที่เขาสนใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับกษัตริย์พระองค์ใหม่ของไทยไหมครับ
แบ่งออกเป็น2ฝ่ายนะครับฝ่ายที่ซีเรียสมากๆเนี่ยก็คงจะต้องดูเกี่ยวกับว่าการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์องค์ใหม่นี้นะครับส่งผลกระทบต่อ
อืม
landscape นะฮะ
อืม
ภูมิทัศน์นะทางด้านการเมืองอย่างไรนะฮะส่งผลต่อรัฐบาลนี้อย่างไรส่งผลต่ออนาคตของประชาธิปไตยอย่างไรนะครับเราจะมาอ้างไม่ได้อีกแล้วผมเบื่อแล้วคนที่บอกว่าสถาบันกษัตริย์ไทยอยู่เหนือการเมืองเนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันไม่ใช่
อืม อืม
ในเมื่อมันไม่ใช่เนี่ยก็หมายความว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยเข้ามาเล่นการเมือง
อืม
เมื่อสถาบันกษัตริย์เข้ามาเล่นการเมืองแล้วเนี่ยมันต้องส่งผลกระทบต่ออนาคตของการเมืองไทยประชาธิปไตยแน่ๆ
อืม
อันนี้เนี่ยผมคิดว่าสื่อที่ซีเรียสมากๆนะครับในระดับระหว่างประเทศเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการวิเคราะห์กันเช่นเดียวกันว่า
อืม
กษัตริย์องค์ใหม่จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับกับมุมมองที่ก็มีต่อรัฐธรรมนูญนะที่กำลังจะออกมาแล้วเลือกตั้งหลังจากนั้นเป็นยังไงความสัมพันธ์กับคุณทักษิณเป็นอย่างไร
อืม
อันนี้ผมมองในจุดหนึ่งนะครับแล้วก็รวมถึงมองอนาคตของสถาบันกษัตริย์ไทยเองด้วยว่าจะอยู่รอดหรือไม่รอดอะไรอย่างไร
ครับ อืม
อีกอันเนี่ยเป็นอันที่ค่อนข้างอันนี้ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในยุโรปนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยเกิดในเยอรมนีก็เป็นพวกเหมือนพวกแท็บลอยด์
อืม
นะครับอย่างที่เรารู้อยู่แท็บลอยด์นี่ก็คือ
อืม
เหมือนกับหนังสือพิมพ์ซุบซิบนะครับแล้วในยุโรปเนี่ยก็ชอบจะมีหนังสือพิมพ์แบบเนี้ยนะฮะซุบซิบโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเจ้าราชวงศ์ต่างๆไม่ใช่แค่ในยุโรปเท่านั้นแต่ก็เรื่องซุบซิบของเจ้าทั่วไปเผอิญที่มาอยู่ในยุโรปด้วยนะฮะอย่างของเยอรมนีเนี่ยมันก็แซ่บมากๆนะฮะของอังกฤษก็เป็นที่รู้กันอยู่เพราะอังกฤษเนี่ยก็เป็นแหมมันก็เป็นประเทศมีเจ้าที่เรียกว่าเกือบจะ
อืม อืม
powerful มากๆในอดีตนะครับอย่างหนังสือ The Sun อะไรพวกนี้มันก็ยังมีการ ลงเกี่ยวกับเรื่องเจ้าประเทศต่างๆย้อนกลับไปดูในกรณีของเยอรมันเนี่ยถามว่าเขาสนใจไหมเขาต้องสนใจแน่ๆนะครับคือเขาต้องสนใจแน่ๆเพราะว่าเนื่องจากเจ้าไทยของเราเนี่ยไปอยู่เยอรมันนานเหลือเกินคือถ้า มาเที่ยวนะฮะอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วกลับเนี่ยความสนใจมันก็แค่ประเดี๋ยวประดาวอะนะฮะแล้วก็จบไปแต่นี่คือถึงขนาดมาสร้าง
อืม
มินิคฤหาสน์นะครับ
อืม
แล้ว ก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ แค่นี้ยังไม่พอนะครับคือ พฤติกรรมที่แปลกๆของกษัตริย์องค์ใหม่เนี่ยนะฮะทั้งเรื่องเกี่ยวกับการแต่งกายเรื่องเกี่ยวกับรสนิยมต่างๆเนี่ยมันยิ่งทำให้คนเยอรมันเนี่ยนะฮะหรือไม่ก็คนยุโรเปียนทั่วไปเนี่ยสนใจมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็
อืม
เรื่องนี้ผมคิดว่ามันก็คง มันก็สร้างผลกระทบต่อสถาบันกษัตริย์ไทยเนี่ย ไม่น้อยไปกว่าเรื่องที่เป็นซีเรียสจริงๆนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยแม้แต่สังคมไทยเองก็เถอะนะครับพวกที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็น royalist เนี่ยรักเจ้ามากเนี่ยร้อยทั้งร้อยชอบอ่านหนังสือ gossip พวกนี้
อืม
นะฮะการเผลอในหนังสือพิมพ์ gossip พวกนี้เนี่ยขายดีเป็นที่รู้จักมากกว่าหนังสือพิมพ์ซีเรียสต่างๆที่รายงานเรื่องกษัตริย์ไทยด้วยซ้ำ
อืมครับอาจารย์แต่ว่าในส่วนของรัฐบาลไทยหรือแม้แต่คนไทยจำนวนไม่น้อยก็บอกว่า เรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระอิริยาบถส่วนพระองค์มันก็เป็นเรื่องของพระองค์ไปไม่ควรที่จะนำมาพูดถึงหรืออาจวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องส่วนพระองค์อ่ะอันนี้ก็มีการ
ไม่จริงครับ
ครับ
ไม่จริงครับนะครับบุคคลใดก็ตามเป็นบุคคลสาธารณะแล้วเนี่ยเส้นแบ่งระหว่างชีวิตส่วนตัวกับชีวิตสาธารณะเนี่ยแทบจะไม่เหลือ
อืม
นะ ผมเป็นแค่นักวิชาการคนตัวเล็กๆคนเดียวนะฮะหลายคนอาจจะมองว่าผมเป็นบุคคลสาธารณะถามจริงเหรอผมแบ่งได้เหรอครับว่าอันไหนส่วนไหนเป็นเรื่องส่วนตัวของผม
อืม
อันไหนเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้นะฮะอันนี้เรื่องส่วนตัวผมหรือเปล่าให้สัมภาษณ์อยู่เพราะนี่มันเป็นนอกเวลางาน
ครับ <chuckles> อืม
ใช่ไหมฮะจะตีความยังไงอ่ะ
อืม
ผมก็พูดนะผมเป็นนักวิชาการแต่วันนี้ผมไม่ได้อยู่ออฟฟิศผมไม่ได้ทำงานเอ๊ะหรือเป็นความเห็นส่วนตัวลายมันบางมากนะครับและโดยเฉพาะอยู่ในสถานะแบบนั้นเนี่ย
อืม
พูดไม่ได้อีกแล้วว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
อืม
นอกจากลายที่มันแบ่งไม่ได้แล้วเนี่ยทำไมถึงพูดเรื่องส่วนตัวไม่ได้ประการแรกคือ เงินที่คุณใช้เป็นเงินภาษีจากประชาชน
อืม
ต่อให้ในยามที่คุณหลับนอนเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรเนี่ยคนก็วิจารณ์คุณได้
อืม
ถ้าคุณจะใช้เงินของประชาชนอยู่ นะครับ
อืม
เรื่องต่อไปเนี่ยทำไมคนถึงยังวิจารณ์คุณได้เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในพื้นที่สาธารณะ นะฮะเอาล่ะคือถ้าเกิดว่าคุณจะแต่งตัวแปลกๆนะฮะคุณอยู่ในสวนบ้านของคุณแล้วมีคนเอากล้องเนี่ยไปส่องแอบจับดูถ่ายภาพมาเหมือนพวกปาปารัสซี่โอเคอันนี้อาจจะถือเรียกว่าเป็น invasion of privacy ซึ่งในแง่ดาราฮอลลีวูดเนี่ยบางคนก็ฟ้องร้องนะครับโดยเฉพาะเขาไป holiday ส่วนตัวไปอยู่บนหาดส่วนตัวของเขาแล้วก็มีกล้องมาถ่ายลงถ่ายรูปเขาเนี่ยโอเคอาจจะเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับแต่ยังแต่ก็กลับไปเรื่องเดิมคือดาราฮอลลีวูดก็เป็นบุคคลสาธารณะ ทุกความเคลื่อนไหวเนี่ยคนทุกคนมันอยากรู้กันทั้งหมดนะฮะคือมันไม่มีอะไรหรอกครับที่ได้มาฟรีการเป็นบุคคลสาธารณะการเป็นตำแหน่งสถาบันการอยู่ตำแหน่งสถาบันในสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะฮะมันต้องมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของราคาที่ต้องจ่ายผมเพิ่งเขียนไปเมื่อเช้าเหมือนกันว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรเป็นบุคคลสาธารณะนะครับ
อืม อืม
โดยเฉพาะแต่งตัวแปลกๆเช่นนั้นนะครับแล้วก็ออกไปเดินในห้างสรรพสินค้าในประเทศเยอรมันนะครับแล้วก็คนเห็นเนี่ยเป็นไม่รู้กี่ร้อยสายตาเมื่อมีคนเอาคลิปมาลงเนี่ยนะครับแล้วก็มีการเผยแพร่ต่อแต่กลับห้ามเนี่ยไม่ให้เอาคลิปเอานั้นไปเผยแพร่ต่อแถมจะฟ้องร้อง Facebook ด้วยซ้ำว่าไม่ให้เผยแพร่ต่อนี่มันเลยหลักของเหตุผลไปแล้วผมถึงบอกว่าถ้าคุณไม่อยากให้ใครติดตามมองคุณนะครับจับตามองคุณแต่งตัวแบบนี้ในบ้านนะครับแล้วก็ไม่ต้องออกมาแต่เมื่อออกมาแล้วเนี่ยคุณต้องยอมรับแล้วว่ามันอยู่ในพื้นที่สาธารณะแล้วคุณเป็นบุคคลสาธารณะคุณกำลังใช้เงินสาธารณะของไทยอยู่เพราะฉะนั้นทุกอย่างมัน
อืม
subject to การวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสิ้นครับ
อืมครับอาจารย์จากการที่ติดตามแล้วก็ความเคลื่อนไหวของต่างประเทศโดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์ในต่างประเทศ รวมทั้งไทยด้วยเนี่ยอาจารย์มองเห็นการปรับเปลี่ยนหรือการปรับตัวของสถาบันกษัตริย์ในประเทศอื่นๆอย่างไรและเทียบกับประเทศไทยอาจารย์มองอย่างไรครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องน่าเศร้ามากนะคุณจอมทุกครั้งที่คุณจอมไปสัมภาษณ์ผมเนี่ยในช่วงเวลา
อืม
3 4 5 ปีเนี่ยถ้าคุณลองจับทางผมได้เนี่ยเผลอๆอาจจะไม่ต้องสัมภาษณ์ผมอีกแล้ว พูดแต่เรื่องซ้ำๆผมพูดเสมอว่าขอมีการปรับตัวเถอะผมไม่เคยบอกเลยว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ย
ครับ อืม
เอาล่ะพวกที่เป็นริพับลิกันเนี่ยสาธารณพวกที่สาธารณะอาจจะด่าผมนะผมก็ไม่เคยถึงขนาดบอกว่าสถาบันกษัตริย์มันไร้ซึ่งคุณค่าอะไรมันอาจจะมีคุณค่าเหลืออยู่บ้างนะครับทั้งคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับในแง่ของคุณค่าของจารีตประเพณีทั้งหลายนะครับ
อืม
อย่างเรื่องตลกๆคือว่าสถาบันกษัตริย์ของอังกฤษมันยังมีค่ามากขนาดเอารูปของกษัตริย์เนี่ยมาพิมพ์ลงในจานชามถ้วยกาแฟยังขายได้อะ
อืม
ใช่ไหมฮะ ของเราอาจจะมีมันของเรากับเขาอาจจะมีค่ามากกว่านั้นเนี่ยแต่เอาเถอะครับผมคิดว่า ในสุดแล้วมันขึ้นอยู่กับการปรับตัว
อืม
สถาบันกษัตริย์ต่างประเทศนั้นเขาปรับตัวไปถึงไหนถึงไหนแล้วนะครับผมก็ไม่ต้องพูดเรื่องของยุโรปผมไม่ต้องพูดอีกแล้วเขาปรับตัวไปหลายร้อยปีแล้วเพราะว่าไม่ปรับตัวเนี่ยมันอยู่ไม่รอดเหมือนอย่างของฝรั่งเศสก็ตามของเยอรมันก็ตาม
อืม อืม
ของประเทศใกล้ตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีการปรับตัวตามกาลเวลา
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยปรับตัวอย่างที่เห็นหลังสงครามโลกครั้งที่2อะละส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าผลที่เกิดมาจากสงครามโลกครั้งที่2และการที่ถูกอเมริกันครอบงำนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของญี่ปุ่นไป เจ้าเขมรก็ปรับตัวนะครับตอนนี้เนี่ยรู้ว่ามันควรต้องออกมาจากทางการเมืองนะครับตั้งแต่กษัตริย์ศรีหนุเนี่ยได้เสด็จสวรรคตไปแล้วนะครับกษัตริย์องค์ใหม่รู้ว่าจะต้องอยู่อย่างไรให้รอดนะครับรอดนี่หมายถึงว่าสถาบันกษัตริย์ยังคงอยู่รอดและยังคงได้รับการยอมรับนับถือจากประชาชนนะครับก็คืออยู่เหนือการเมืองนะครับอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแล้วก็เล่นบทบาทของแบบเรียกว่าเป็น ceremonial ก็คือทำหน้าที่ทำทางด้านราชพิธีเท่านั้นไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับ พวกนี้แหละถึงอยู่รอดของไทยเนี่ยโอ้โหผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ยตอนแรกผมก็จะพอมีหวังบ้างนะครับก่อนที่อยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านว่าเอาล่ะภาพยังเห็นไม่ชัดนะเพราะมันยังไม่ความการเปลี่ยนผ่านไม่เกิดขึ้นแต่นี่การเปลี่ยนผ่านเกิดขึ้นแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อ เดือนตุลาปีที่แล้วเนี่ยไม่มีสัญลักษณ์ใดๆเลยที่ชี้เห็นว่านะครับรัชสมัยใหม่ รัชสมัยปัจจุบันเนี่ยต้องการจะปรับตัวเพื่อให้สามารถอยู่รอดเพื่อให้สามารถอยู่ได้กับระบอบประชาธิปไตยจริงๆเอาเข้าจริงทุกอย่างมันสวนทางกับสิ่งที่เราคิดทั้งหมด
อืม
ผมบอกตรงนั้นผมเริ่มกลัว ว่า บทลงท้ายมันจะไม่สวย เพราะผมยังเชื่อมั่นทุกวันนี้ว่า
อืม
สถาบันใดก็ตามเนี่ยที่ลุกขึ้นต่อสู้กับประชาธิปไตยเนี่ยอาจจะต่อสู้ได้สักพักหนึ่ง แต่ไม่มีสถาบันไหนต่อสู้ได้นานหรอกครับ
มีอะไรที่จะพูดถึงบรรดาผู้ที่สนใจอยากจะติดตามแต่ก็มีความกลัวมีความกังวลอะไรอย่างเงี้ยในส่วนของ Facebook ของอาจารย์ไหมฮะ
เข้าใจผมเข้าใจได้ผมย้อนกลับพูดอีกทีว่าความระดับความกลัวเนี่ยแต่ละคนมันต่างกัน
อืม อืม
ต้นทุนแต่ละคนมันต่างกันตอนผมทำโครงการอากงเนี่ยนะครับเขียนชื่ออากงบนฝ่ามือให้เปิดหน้าเปิดตามันก็มีคนมาหลังไมค์บอกว่าเขาอยากจะร่วมโปรแกรมมากแต่เขายังไม่พร้อมที่จะเปิดหน้า
อืม
ตอนแรกสิตะกุตะกิดตะขวงใจแต่เมื่อมีหลายคนเนี่ย มาคุยกับผมนะฮะแล้วขอให้ผมเข้าใจผมก็ในสุดก็เข้าใจ
อืม
ว่ามันมีคนประเภทหนึ่งที่อยากที่จะเข้ามาร่วม กิจกรรมเดียวกับเราแต่ยังไม่พร้อมนะเช่นเดียวกันทุกวันนี้เนี่ยมันอาจจะมีคนที่เห็นด้วยกับเรามากๆนะฮะผมได้รับข้อมูลข้อความหลังไมค์เนี่ยเยอะมากวันวันหนึ่ง
อืม อืม
หลายๆคนส่วนใหญ่เขียนว่าโอ้โหอาจารย์อยากเป็นเพื่อนอาจารย์มากอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าผมไม่กล้าจริงนู้นนะผมเข้าใจได้เลย
อืม
นะฮะสำหรับคนพวกนั้นเนี่ย อาจจะแอบอ่านแอบติดตามไม่อยากกดไลค์ไม่อยากกดแชร์ไม่เป็นไร ขอให้คุณเอาข้อมูลผมกลับไปแล้วกลับไปคิดไม่ได้ให้เชื่อด้วยทันที
ครับ
เอากลับไปคิดตีความแล้วเปรียบเทียบกับข้อมูลชุดอื่นๆแล้วคุณกลับมาคุยกับผมทีว่าคุณรู้สึกอย่างไร
อืม
สำหรับคนที่คิดว่าพร้อมแล้วนะครับที่คิดว่ามันต้องมีความกล้าหาญในระดับหนึ่งเนี่ย up to you
อืม
คุณอยากจะกดแชร์กดไลค์อะไรก็ตาม
อืม
สำหรับคนที่กลัวมากๆเนี่ยผมย้ำอีกทีว่าคุณกลัวด้วยตัวคุณเองไม่เป็นไรแต่ไม่ต้องบอกคนอื่นก็กลัว
อืมครับ
คนนี้น่าตบด้วยครับ
<laughs> อาจารย์ครับขอบพระคุณอาจารย์มากครับที่ให้โอกาสพูดคุยอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับดร.ปวิน
สวัสดีครับ
ชัชวาลพงษ์พันธ์นะครับซึ่งก็เป็นนักวิชาการที่ลี้ภัยการเมืองอยู่ในต่างประเทศนะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เป็นผู้ที่เคลื่อนไหวแล้วก็ติดตามบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดนะครับแล้วก็เป็นบุคคล1ใน3คนที่เป็นบุคคลต้องห้ามของรัฐบาลเผด็จการทหารของไทยในขณะนี้นี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ